ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุยกันถึงเขตเขงสวรรค์ท่านดาวดึงความจริงการบันทึกวันนี้เป็นการบันทึกวันที่20ธันวาคม2,531แต่ว่ารายการที่พูดเป็นรายการของวันที่28ธันวาคมขอโทษ เป็นรายการของวันที่18ธันวาคม2501ือ่อภาพนิมิตที่เห็นเห็นเมื่อวันที่18ธันวาคมก็ปรากฏขอทบทวนนิดหนึ่งว่ามีนางฟ้ากลุ่มหนึ่งที่นิมิตอาจมานิมิตไปว่าไปสำนักของท่านปัญญาสิกขาที่ประบุ ไปตามคำตามคำแนะนำของท่านนายบัญชีใหญ่เมืองนรกซึ่งไดมบอกว่าพระที่เสวยัยที่ตายมาแล้วไม่มีในบัญชีนรกถ้าต้องการอยากจะทราบจริงๆว่าอยู่ที่ไหนให้ไปถามปัญญาสิกาเทพบทุตรซึ่งเป็นเลขานุก,การท่านายบัญชีของสวรรค์ชั้นดาวดึง ตามนิมิตนั้นพอพูดจบภาพก็ลอยปุ๊บเดียวมันก็ถึงในเมื่อถึงแล้วก็ถามท่านในปัญญสิขาเทพประบุติว่าเวลานี้คนชื่อสวัยที่เป็นพระตายมาเมื่อวันที่12ธันวาคม2 5งพมีในบัญชีสวรรค์ไหมท่านก็ชี้ให้ดูเทพประบุติองค์หนึ่ง ว่าคนเชื่อเสวยคือเทพประบุตรองนี้ตามนิมิตเป็นอย่างนี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัทคําว่านิมิตเป็นภาพที่ปรายกฎในขณะที่จิตเป็นสมาธิเป็นภาพที่ไม่สามารถจะบังคับได้ในเมื่อบังคับไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามสภาพนิมิตจะเป็นยังไงก็ว่ากันตามนิมิต จะผิดหรือจะถูกก็เป็นเรื่องของนิมิต <c oughs> ต่อมาก็มาพบนางฟ้าชุดหนึ่งปลยคนด้วยกันเธอมีรูปร่างหน้าตาสัดสวยแต่ถ้ว่านางฟ้าแปายคนนี้มีลักษณะแปลกจุดหนึ่งนั่นคือเบื้องหลังออกไปมีภาพนางยักษินีตัวใหญ่มาก <c oughs> ลอยเบื้องหลังเพียงได้ถามท่านปัญจสิกขาที่ประวุว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงตามที่เคยมาแล้วไม่ปรากฏภาพอย่างนี้อยากจะถามว่าภาพประเภทนี้มีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นประจำหรือท่านปัญจสิกขาที่ประบุก็บอกว่าไม่มีเป็นประจำและไม่เคยมีมาก่อน <c oughs> ภาพอย่างนี้ที่ปรากฏก็ปรากฏเฉพาะเมื่อท่านขึ้นมาแล้วก็หญิงพวกนี้มานั่งภาพเกิดข้างหลังนี่สนแสดงว่าหญิงไปคนนี้เวลานี้เป็นนางฟ้าคือเป็นนางฟ้าของชั้นดาวดึงส์บ้างเป็นนางฟ้าของชั้นยามาบ้างแต่ว่าทุกคนมีบาปอยู่เบื้องหลัง นั่นก็หมายความว่าในระยะต้นทำบุญบ้างทำบาปบ้างบาปก็มีกำลังดีพอสมควรแต่ถ้าว่าเวลาใกล้จะตายทำบุญจิตยอมรับนับถือสิ่งที่เป็นกุศลในขณะจะตายบุญก็พามาสวรรค์ก่อนดังนั้นภาพที่บรายกึ้นนี้จึงแสดงออกว่าเขาบอกว่าหญิงทั้งแปดคนนี้ ยังมีบาปคอยอยู่เบื้องหลังถ้าจดติจากนางฟ้ามาไรไม่บำเพ็ญกุศลต่อบาปก็จะดึงลงอบายภูมิทันทีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดไว้ด้วยรวบรวมกำลังใจไว้เพื่อความดีวันนี้ก็อยากขอคุยรายการขาาที่18ปธันวาคมต่อไปอยังเหลืออยู่ ในขณะที่คุยกับนาง,นางฟ้าปูทะเลเสร็จก็มีนางฟ้าคนที่สองเลื่อนเข้ามานางฟ้าปูทะเลถอยออกไปเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มคนนี้มองหน้าแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน <c oughs> ถามเธอว่าเธอเคยรู้จักฉันหรือเธอก็ตอบง่ายๆว่าตัวต่อตัว ไม่เคยรู้จักกันนั่นก็หมายความว่าในสมัยที่มีชีวิตยอยู่ไม่เคยรู้จักกันแต่ถต่ว่าเคยเห็นภาพถ่ายตามหนังสือพิมพ์บ้างเคยดูโทรทัศน์พบที่เทศโทรทัศน์บ้างจําได้แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่เสมอคนก็พูดให้ฟังแต่เวลาที่จะไปหาจะไปคุยด้วยไม่มีเพราะมีธุระมาก ถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าขั้าสวรรค์ชั้นไหนเธอก็ตอบว่าเป็นนางฟ้าขั้สวรรค์ชั้นดาวดึงก็ถามเธอว่าวิมานของเธอสวยไหมเธอก็ตอบว่าวิมานสวยสวยกว่าบ้านที่เป็นบ้านที่เมืองมนุษย์มากถามว่าบ้านที่เมืองมนุษย์ของเธอเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึก เธอก็ตอบว่าตอนแรกๆเดิมทีเดียวเป็นบ้านไม้ภายหลังเป็นบ้านตึกตึกสร้างเองไม่ได้เช่าเขาแต่ว่าเป็นตึกย่อมๆสามห้องนอนพออยู่กระหว่างพ่อแม่และลูกเมื่อถามว่าเธอมีอาชีพอะไรเธอก็ตอบว่าเดิมทีเดียวเป็นคนทําปลา ขนปลาจากเรือตังเกลืมบอกบรรดาท่านพุทธบริษัทไปว่าเรื่องนี้ให้ชื่อว ah ่านางฟ้าปลาทจำให้ดีนะมันคนที่แล้วเป็นนางฟ้าปูทะเลคนนี้เป็นนางฟ้าปลาทูเธอก็บอกว่าตามปกติเธอเป็นลูกจ้างเขาขนปลาจากเรือตังเก แล้วก็แยกส่วนของปลาปลาที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือปลาทูเพราะเรือตังเกจะได้ปลาทูมามากถ้่าวันไหนได้ปลาทูมามากเจ้าของทำการค่าเขาก็แบ่งให้มากวันไหนได้น้อยเขาก็แบ่งให้น้อยแต่ค่าจ้างแรงวันในงานจะมีอยู่ สำหรับปลานี่ก,ก็แจกแกคนงานเพื่อไปกินที่บ้านตามสงควรเธอก็บอกว่าชีวิตของเธอนอกจากค่าแรงงานก็ได้ใสปลาทูและปลาทะเลบางส่วนช่วยให้ทรงชีวิตได้นอกจากจะรับจ้างเขาแล้วไม่ได้ปลามาต่อมาก็มาดำหนิว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายมีเงินน้อย แต่และว,วันนายจ้างก็เลี้ยงแต่ว่าอาหารบางส่วนอาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกจ้างพอกินซ้ำๆๆก,ก,ก็มีการซื้อพิเศษกินกันในตอนบ่ายนอกเวลาที่เขาเลี้ยงเธอพยายามทำข้าวแกงและอาหารบางส่วนสิ่งใดที่คนงานชอบก็ทำสิ่งนั้น ทำแล้วให้ลูกสาวหาไปขายเธอทำงานลักจักย่างลูกสาวอยู่บ้านหาบเอาไปขายกระรองความาการขายขายอาหารหาบนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมากเป็นปัจจัยให้ก่อฐานะได้ดีวิธีขายของเอก้นหนึ่งตักข้าวให้มาก <c oughs> สองแกงหรือก,กับให้สมคนแก่กข้าวและกับรายการที่สามหนึ่งจานราคาถูกกว่าที่อื่นหนึ่งบาทข้าวของเธอก็ร้อนเสมอทำข้าวใส่หม้อไปแต่ว่าทำซึ้งไว้นึ่งนึ่งข้าวให้ร้อนแกงก็ทำเตานึ่งนึ่งให้ร้อน ทำอย่างนี้เป็นทุกทที่ถูกใจของคนกินมากต่อมาเมื่อฝีมือเป็นที่ชอบใจของคนในโรงงาน <c oughs> ก็ขย้ายงานออกไปตอนเช้าตรู่ก็จ้างคนสองสามคน <c oughs> มาช่วยหาและช่วยตักเอาไปขายที่ท่าเรือเขาเรือเขามาจอดเริ่มเมยวมาจอดคนขึ้นลงมาก ตอนเช้าโจโคนหิวเธอไปขายที่นั่นก็ทำแบบนั้นขายราคาถูกหนึ่งบาทและข้าวก็มากแกงก็มากคนก็ชอบใจเป็นนว่าเป็นเหตุให้เธอ,เธอได้สตางค์มากกำไรน้อยก็จริงแต่คนคนจองมากถ้าเธอยังไม่ไปส่วนใหญ่เขาจะไม่ซื้อคนอื่นกิน จึงกว่าว่าถ้าวันไหนสายแล้วเธอไม่ไปจริงๆเขาจึงจะซื้อคนอื่นกินการค้าแบบนี้เป็นเหตุให้เธอเ,ธอเกิดความร่ำรวยนี่ก็ถามเธอว่าการขายแบบนั้นมันได้กำไรหรือไม่ขาดทุนหรือเธอก็บอกว่ากำไรจริงๆเกือบห้าสิบเกือบห้าเปอร์เซ็จนว่าการขายข้าวแกงกำไรมาก แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เสียค่าเช่าที่ไม่ได้เสียค่าเช่าห้องเป็นบ้านคนตนเองก็มีกําไรตอนนี้ด้วยคนงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างคนงานเขา่าเพิ่มสามคนตอนเช้าขายที่ท่าเรือตอนบ่ายๆละตอนหลังจากเที่ยงจากเที่ยงไปแล้วก็ขายตามโรงงานแยกกันขายเป็นเหตุนั้ได้สตังค์มาก ก็ถามเธอว่าเธอมาในกลุ่มของภาพนางยักษินีติดตามมาเธอมีบาปอะไรหรือเธอก็ตอบว่าถ้าถามถึงบาปจริงๆแล้วก็มีหลายอย่างอย่างการฆ่าสัตว์ก็เคยฆ่าปลาก็เคยฆ่ามัดก็เคยฆ่ายุงก็เคยฆ่าฆ่าหลายอย่างแล้วฆ่าไม่หนักนัก แต่ถึงงั้นก็บาปสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดติดตามมาก็คือว่าจิตใจพอใจในปลาพอใจในปลาที่เจ้าหนายเขาได้มาจากเรือตังเกวันไหนถ้าเรือตังเกนนำปลามามากคนนั้นก็ดีใจวันไหนได้ปลามาน้อยก็ดีใจน้อยหน่อยก็ใจเสียไปนิดหนึ่ง ที่ดีใจมากเสียใจก็เพราะว่าถ้าวันไหนเขาได้ปลามากได้แบ่งมากวันไหนได้ปลาน้อยเขาเขาแจกให้น้อยการที่ก็แจกปลาให้ไม่ต้องมีการลงทุนในการซื้อปลาก็ถามเธอว่าการดีใจกับการไม่ดีใจในเมื่อเขาได้ปลามากปลาน้อยก็ไม่น่าจะเป็นบาปเทอก็ตอบว่ามันต้องบาป เราะยินดีในการหามาได้ของเขานั่นคือหาล่าชีวิตของปลามาก็ถามว่ายินดีเฉยๆมันยาปได้ยังไงเธอก็แสนฉลาดพอถามเธอแล้วเธอก็ยิ้มเธอก็ตอบว่าพระคุณเจ้าคงจะลืมไปว่าคนใดที่เขาทำบุญคนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา ย่อมได้อานิสงส์พิเศษคือพลอยได้บุญกับเขาด้วยถ้าจะของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้จะของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ถ้าจะของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ตัวอย่างท่านข้าบวดีเจ้านายคุณพระอนุรุตคือในที่สุด ลูกจ้างซึ่งถวายทานกับพระบัจจีพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนาในชาติสุดท้ายพระอนุรตุตได้เป็นพระรหันต์เจ้านายที่เกิดมาเป็นลูกของเพื่อนก็เป็นพระรหันต์ด้วยอย่างนี้พระอาศัยปัตตานโมทนาใมา่ก็สำหรับฉันนี่โมทนากับเจ้านายเขาทุกวัน ยินดีทุกวันยินร้ายทุกวันยินร้ายก็ไม่ร้ายมากยินร้ายแต่เพียงว่าได้น้อยไปหน่อยวันนี้ได้ปลาไม่ถึงถังวันนี้ได้ปลาหนึ่งถังที่ก็แบ่งให้ท่านได้มากจริงๆเขาให้ถึงถังความจริงเงินเดือนก็ได้อาหารเขาก็เลี้ยงแถมก็ได้ปลาพิเศษก็ดีใจ <c oughs> ไอ้ตัวดีใจในการทําบาปของเขาก็เลยพลอยมีบาปด้วยมันดีใจทุกวัน <c oughs> รวมความบะโมทนากับเขาทุกวันบาปมันก็สั่งสมตัวเองแล้วบาปอย่างอื่นก็มีฉะนั้นบาปยังติดตามมาก็ถามเธอว่านอกเมื่อบาปมีอย่างนี้แล้วอยากจะทราบว่าในสมัยที่มีชีวิตเป็นคนอยู่เธอทําบุญอะไรไว้ เธอก็ตอบว่าเรื่องบุญนี่ไม่เวลาทํายากก็มีโอกาสบ้างบางทีพระมาบินาบาตในตลาดบางครั้งก็ได้ใส่บาทบางครั้งก็ไม่ได้ใส่บาทการใส่บารก็ใส่บาทเป็นธรรมเนียมมากกว่าเห็นเพื่อนเขาใส่ก็ใส่ <c oughs> ที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆก็ยาก เรียกว่าใส่ตามประเพณีตามเพื่อนเขาเมื่อเพื่อนเขาใส่เราไม่ใส่บาดเพื่อนเขาก็ว่า <c oughs> ก็ใส่มาอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใส่ทุกวันถามเธอว่ามีเวลาฟังเทศไหมเธอก็ตอบว่าไม่มีเวลาฟังเทศเวลาไม่ว่างขอดูภาพเดิมภ <c oughs> าพที่เป็นมนุษย์ คุยกันในฐานะที่เป็นนางฟ้าเธอมันสวยมากไปรูปภาพเดิมของเธอก็เป็นหญิงที่มีอายุมากตายเวลาอายุประมาณจะหกสิบปีเศษเนิดหน่อยตาผิวขาวร่างใหญ่ทักษณะแบน <c oughs> ดูลีลาแล้วก็เป็นลูกจีนลูกจีนชัดชัด ถามเธอว่าเธอเป็นตึงหนังเกี้ยหรือคุณนั่งเลนตึงนังเกยเขาเขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ถามว่าเธอเป็นลูกครึ่งพ่อแม่เป็นไทยพ่อเป็นเจ๊กแม่เป็นไทยและพ่อเป็นเจ๊กแม่เป็นเจ็กเธอก็ตอบว่าทั้งสองเจ๊กคือพ่อเป็นเจ๊กแล้วก็แม่เป็นจีนนี่ก็หมายความว่าพ่อเป็นเจ๊กคือผู้ชายเขาเรียกว่าเจ็ก ถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าจีน <c oughs> เธอก็พูดมีตลกตลกตัวสิคว่นางฟ้าคนนได้ใจดีพูดได้ยิ้มตลอดเวลานี่ดูทั้งภาพเดิมของเธอนะก็ถามว่าการที่เธอมาเกิดเป็นนางฟ้าเพราะอาศัยบุญอะไรสําคัญมากที่จะเป็นเทวดานางฟ้าแล้วเทวดาบนสวรรค์ชันดาวดึงได้มันยาก เธอก็ตอบว่าบุญสำคัญมีอยู่สองอย่างนั่นคือถวายสังฆทานเป็นปกติแต่คําว่าปกติไม่ได้ทำทุกวันและบริการใีสองมีพระองค์หนึ่งท่านแนะนำให้นึกถึงท่านก็เลยสงสัยว่าท่านแนะนำให้นึกถึงท่านในลักษณะไหนถามต่อไปว่าขณะที่ไปหาพระเนี่ย ในระยะที่พระนึกถึงท่านเป็นระยะความเป็นสาวหรือเป็นวัยกลางคนหรือค่อนข้างแก่แต่ก็ตอบว่าในขณะที่ไปหาพระนี่อายุค่อนข้างแก่ตอนนี้ขายไม่ออกแล้ว <c oughs> ไม่มีใครต้องการถ้าจะขายแถมเงินให้เขาด้วยก็ไม่ีใครเขาเอาเพราะแก่เตยถามว่าพระให้ให้นึกถึงท่านทําไมละ่ะ ในเมื่อเธอไม่ใช่คนสาวเนี่พระท่านคงไม่อยากจะแต่งงานด้วยเธอก็ยิ้มเธอถามว่าพระแต่งงานได้หรือก็ตอบว่าตามปกติของพระไปในง,งานแต่งงานได้คนเขาแต่งงานกันเขาก็เชิญพระไปในงานแต่งงานแต่ว่าพระไม่ได้เป็นเจ้าบ่าวเธอก็ตอบว่าการที่ท่านนึกถึงมันเป็นอย่างนี้จะเล่าประวัติให้ฟัง นั่นบอกว่าต่อมาระยะที่เป็นคนแก่เวลาออกจากงานจัดปลาจัดให้ลูกไปทำแทนโตเธอก็มาจัดก,การควบคุมขายข้าวแกงหาบไม่ยอมตั้งร้านเพราะตั้งร้านมันต้องเสียภาษีมันต้องยุ่งยากมากต้องรอคนมาซื้อ ตอนนี้เธอก็จัดการเวมเศษที่ไหนบ้างที่เราจะขายเป็นประจำเวลาตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นที่นั่นก็หาที่ตั้งเตาตั้งเตาสําหรับอุ่นเป็นซึ่งสองซึ่งอุ่นข้าวเวลาอุ่นก็อุ่นสองทางให้มันร้อนตักซึ่งนี้เกือบจะหมดก็ข้าวใส่แล้วว่าตักซึ่งนี้ขายข้าวร้อนเสมอแกงก็ร้อนเสมอ แล้วตั้งหมอ้หมอน,น้ำลูกใหญ่ๆไวส้สองเตาให้น้ำเดือดจานที่จะใส่ข้าวก่อนที่จะใส่อาหารให้แก่คนรับประทานต้มซะก่อนอยู่ในน้ำเดือดหยิบออกมาจากน้ำเดือบจะสั่งใส่อาหารให้เขาเขาก็ไว้วางใจถามว่าตอนหลังนี่ลดราคาหนึ่งบาทหรือเปล่า ให้บวกการลดราคาหนึ่งบาททําได้ระยะแรกให้ตอนกนกลางๆตอนหลังนี่เกิดอารมณ์ริษยาจากคนอื่นเขาหาวหักหน้าเขาเกือบจะมีเรื่องหลายครั้งเลยไม่ลดหนึ่งบาทขายและขาเท่าเขาแต่ว่าข้าวมากกว่าเขาอีกประมาณ50%แกงก็ท่วมข้าวียกว่าโชคต้องทดลองก่อน ข้าวขนาดนี้ใช้แกงขนาดนี้พอไหมจานลงไปเห็นพอดีลองกินดูก่อนถ้าเท่านี้พอก็จัดอสูตรนั้นระดับนั้นการทําแบบนี้เป็นเหตุให้เธอฐานะดีขึ้นมีคนมัจจํามากใน,นระยะนั้นก็ในเป็นขนาดที่มีเรื่องวุ่นวายมากๆมีคนเขาแกล้ง,ลงเขาหาหักหน้าเขาก็พยายามหาหมอดู หมอดูมีที่ไหนไปที่นั่นถ้าหมอดูเป็นพระโดยมากนิยมหมอดูที่เป็นพระเพราะราคาไม่แพงจะให้เท่าไรท่านก็ไหวไม่ว่าจะไม่ถวายเลยทึงไม่ว่าก็เลยนิยมไปหาหมอดูทุกอาทิตย์ <c oughs> อาทิตย์หนึ่งไปหาหมอดูครั้งหนึ่งการไปหาหมอดูครั้งหนึ่งก็มีบินโตไปเท่าหนึ่ง ก็มีข้าวไปหม้อย่อมย่อมเพาะหนึ่งหมอ้อเอาแกงกับเพื่อขนมใส่เป็นโตแล้วก็มีหม้อเขียวใส่ข้าวไปไปถวายพระเวลาเพลินพระทันฉันหลายองค์เวลานั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นสังฆทานแต่จริงๆแล้วเวลาตายได้อานิสงส์เขาบอกว่านี่เป็นอานิสงสังฆทาน ก็ถามเธอว่าอัน,นิสงส์ใหญ่จริงๆที่เธอได้คืออัน,นิสงส์ทางทานอย่างเดียวหรือเห็นว่าภาพภาพที่เป็นนางฟ้าเธอผ่องใสามากเอก็ไม่ไม่ใช่มีภาพกรรมฐานด้วยคือทําสมาธินึกถึงพระก็เลยถามว่าเธอปฏิบัติตามคณาจารย์ไหนเอก็บอกว่าไม่มีคณาจารย์เป็นแต่เพียงว,ว่ามีพระองค์หนึ่งท่านดูมั่นมาก ท่านดูทางไหนเขาามาดูทางในใช่สมาธิดูเวลาถามท่านในกระหลับตานิดหนึ่งแล้วท่านก็ตอบท่านตอบมาทีไรถูกทุกทีต่อมาท่านก็สั่งว่าโยมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสะดวกโยมมหาตมะทุกอาทิตย์แล้วก็ขอมาถวายพระทุกอาทิตย์อรมาก็ขอโมทนาด้วยดีมาก <c oughs> แต่ว่า ถ้ามีอะไรขัดข้องเอางี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือได้ง่ายอตมาใช้วิธีดูทางใจโยมก็รับทางใจต่อน,นี้ไปถ้าเวลาโยมโบูชาพระให้นึกถึงภาพอตมาสักคราวละสองนาทีก็พอแทบเพียงเท่านี้การดูการพยากรกับการช่วยเหลือจะเป็นได้ดยง่ายเพราะใจตรงกัน เธอก็หวังได้การแค่ให้พยากรให้แม่นนึกถึงพระองค์นั้นเป็นปกติท่านสั่งว่าหลังจากบูชาพระแล้วนึกถึงท่านสองนาทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันนึกทั้งวันเท่าว่างอยู่ก็นึกถึงหน้าพระองค์นี้และขนาดพระองค์นี้แต่ว่าไม่ใช่นึกในด้านกามารมนึกในยมในความแม่นในการดูของท่านและใจก็ดีหัวเราะต่อกระซิบสเสมอใบก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอบอกว่าอาศัยกำลังใจที่นึกถึงพระนึกถึงแบบเบาๆเมื่อนางขัดสมาธิเขากับเขาแต่มันนึกถึงได้ทั้งวันทุกวันก็มีเรื่องอะไรปั๊บก็บันทึกเราจะไปถามพระอย่างนี้จิตก็นึกถึงพระเมามีเรื่องอะไรขึ้นมานึกวยวเราจะไปถามพระท่านเป็นที่ฝึกฝึกษาได้ดีเรื่องการค้าการขายการติดต่อการงานติดต่อกับคน ท่านบอกได้ถูกต้องหมดตอนนี้จ,จิตเป็นสมาธิในสังขารนงติกรรมาฐานแบบไม่รู้ตัวแต่ก็บอกว่าจะถือว่าเป็นชาญหนักก็ไม่ได้กำลังใจเพียงแค่อุปจาระสมาธิตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้าในบนสวรรค์ชั้นเดวยวถึงสถิวัโลกมมีวิมานแก้วสามรายการเป็นที่อาศัย เป็นนางฟ้ามีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวารวิมานสวยมากสว่างมากก็ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานของเธอดูได้ไหมเธอก็ตอบว่าได้เธอก็ให้ให้วิมานลอยเข้ามาใกล้ๆพอวิมานลอยเข้ามาลอยเข้ามาใกล้ๆก็เห็นว่าไอห,หม้อเขียวที่ใส่ข้าวาเป็นโตของเธอมันแขวนรอบวิมานหมด แต่หม้อเขียวไม่ใช่เขียวเป็นหม้อทองคําประดับเพชรแพรวพราวเป็นยับปินโตก็เป็นโตปินโตทองคําประดับเพชรเพราะถวายสังฆทานอาทิตย์แต่ครั้งนั้นไม่เจ่เหลืองเล็กก็ถามเธอว่าเธอถวายสังฆทานกี่ครั้งทำไมมากขนาดนี้เธอตอบว่าปริมาณของของ,ของที่แขวนนี่มากกว่าเวลาถวายสังฆทาน จึงที่ถามเทว่าในเมื่อเธอถวไห้ไม่มากเท่านี้ทำไมของแขวนมากอย่างนี้ก็เป็นการหลอกลวงนัสิเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ให้ดูเรื่องราขอคราชาเทวทิดาราชาเทวทิดานัน้เธอถวไห้เข้าเข้า,ขารพระพพระมหะันสศบเพียงขันเดียวและครั้งเดียวเขาตอบ แล้ก็ตายทันทีจายตายจากความเป็นคนไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารและรอบรอบ,รอบวิมานของเธอมีขันทองคำเต็มไปด้วยขขอต่อทองคำรอบวิมานก็นั้นรัชชะเทวด,ดาเธอถวายครั้งเดียวในชีวิตก็ฉันตอนแก่อายุประมาณ50ปี อย่างนี้ทำสังฆทานทุกอาทิตย์เดือนหนึ่งก็สี่อาทิตย์บ้างห้าอาทิตย์บ้างกระรวมความว่าถ้าอย่างน้อยฉันก็ถวายสังฆทานเดือนละสครั้งแต่ความจริงไม่รู้เรื่องเลยพอสังฆทานคิดแต่เพียงว่าพระท่านเป็นหมอดูเราไปให้ท่านดูค่าจ้างก็ไม่มีท่านก็ไม่เรียกไม่ร้องอะไรทั้งหมดแม้แต่กาแฟหนึ่งถ้วยถึงก็ไม่เรียก พระองค์น,นี้ไม่เคยรบกวนเลยเห็นหน้าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่าท่านดีก็เลยตั้งใจถวายทาหารกัท่านและท่านก็ไม่ฉันองค์เดียวท่านฉันรวมกันห้าองค์บ้างเจ็ดองค์บ้างบางทีก็ถึงสิบองค์พระที่มาให้ดูก็การถวายอย่างนี้เป็นสังฆทานไปในตัวจึงมี่เมิสอง์อย่างนี้อรบันดาญาโจมพทรมรุทธบริษัททั้งหลาย เวลาที่ตั้งไว้ไม่ถึงนาทีนะักก็ขอลาก่อนอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาธรรมพุทธศาสน,นิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่าน,น <c oughs> สวัสดีสวัสดี